นะแม่บ้านไปไหนที่นี่ไม่มีแม่บ้านหรือไงโรงพยาบาลสุพรรณบุรีนะฮะต้องให้ผมนึงมากกว่าเดี๋ยวจะได้ทุ่มดูโพเดียมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะคุณเป็นใครผมเป็นใครนะเงินห้าพันได้ยังยังไม่ได้ใช่ไหมผมก็ยังไม่ได้รอเหมือนกันเออแค่นั้นแหละ อ่าอ่าพี่น้องประชาชนเป็นไงวันนี้วันอังคารตีสาม มานั่งทำอะไรหน้าเซเว่นกันเนี่ย
นั่ง แล้วว่าแต่อ่าท่านปลา
นะ หยุดส้มหยุด
ครับผมตอนนี้ยังคงพรกฉุกเฉินอยู่ครับ
นะผมประกาศยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะทุกคนชอบน่าจะอิสระกันน่าดูนะเป็นไงประชาชนทุกคน นะ
แล้วว่าแต่ท่านครับอ่า
เด็กเด็กวงเด็กแว้นเนี่ยผมไม่ให้วิ่งรถนะนะผมจะสั่งกรมตำรวจตั้งด่านทุกด่านแล้วนะจำไว้นะห้ามนะถึงจะเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะ
ท่านครับ อ่าผมสอบถามหนะครับท่านแล้วเงินเงินเยียวยาอีกอีกอีกเอองวดงวดที่สอง
เออใครใครยังไม่ได้ก็รอต่อไป
งวดหกหมื่นได้ไหมครับท่าน
รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอแค่นั้นแหละนะโอเคนะโอเคเสียงรถดัง
แล้วว่าแต่ ท่านครับท่าน
อ่า
ไอสัตว์
I like you I love you อยากให้รู้ว่าฉันชอบเธอจริงๆ
จะบอกว่ารักมันก็เร็วเกินไปเลยบอกชอบเธอมันเลยละกันจะบอกว่ารัก